สวัสดีครับ พบกับทีมงาน A Auto Sale นะครับพี่ วันนี้ผมจะพามาดู BMW Series 5 คันนี้นะครับ รถปี 2011 นะครับพี่ ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับพี่ ย้ำนะครับ ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะ แล้วผมจะพามาดูข้างในกันเนาะว่าเจ้าซีรีส์ 5 เนี่ย ปี 11 เนี่ย มีอะไรแตกต่างจากคันอื่น ๆ หรือเปล่านะครับพี่ นี่ครับ เปิดมานะครับนี่ฮะเป็นเบาะหนังนะพี่ อันนี้ก็เป็นหนังหมดเลยนะครับพวงมาลัย multifunction อะไรครบนะครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะครับ นี่ระบบไฟของ BM นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ อย่างสุดครับพี่ มีกล้องมองหลังชัดเจนนะ คันนี้พิเศษนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับพี่ ปี 2011 มีเบาะไฟฟ้าแล้วนะ นี่ครับ แล้วมาดูด้านหลังฝั่งคนโดยสารบ้างนะครับพี่ หรือผู้โดยสารเนาะ นี่ครับสำหรับผู้โดยสารนะ เปิดมาก็เจอนี่เลย แอร์นะครับพี่รับรองว่าเย็นสบายนะครับ นี่เลยฮะเบาะหนังนะครับ ดูหรูหรามากนะครับ กับเจ้าตัวซีรีส์ 5 คันนี้เนาะซีรีส์ 5 คันนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดมากๆ ไฟหน้าก็สวยงามนะครับ ทรงใหญ่มากนะครับพี่ นี่ครับ ไฟและกระจังข้างหน้าของเขา สุดยอดมากๆนะครับพี่ คันนี้นะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับพี่ โทรมาได้ที่ 065-228-9903 นะครับ หรือ 088-626-2824 นะครับพี่ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ